Eight hundred, eight four two, thirteen thirteen. From shredding to printing.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าลืมกันแล้วบ่เนาะโดนแล้วบ่ได้เข้ามาทักทายจ้าพี่น้องจ้าสำบายกันดีบ่ทางเมืองไทยเฮาเป็นจั่งใดน้อฝนตกบ่จ้าฝนตกบ่ทางบ้านเฮาทางเมืองไทยเป็นจั่งใดน้อคิดฮอดอะบ่ได้มาหาโดนแล้วบ่ได้มาหาโดนแล้ว ผู้ใดบ่ทันได้นอนว่างๆอยู่ก็มาเด้อจ้ามาทักทายกันแหน่ <laughs> อย่าฟ้าวลืมกันเด้อผู้ใดน้อเข้ามาน่ะอ่าน อ่านบ่ทันจ้ะ อั่นขับรถขับรถอยู่จ้ะขับรถอยู่มันนั่นบ่เห็นตัวหนังสือแหมผู้เฒ่าสายตาสั้น <laughs> พี่น้องจ๋าอยากกลับเมืองไทยอยากกลับไป ไปเที่ยวเมืองไทยจ้ะอยากไปเที่ยวอยากไปเยี่ยมลุงพลจ้ะพี่น้องจ๋าเห็นแต่ข่าวลุงพลบ่ทันได้ไปเห็นตัวจริงเลาจักเทื่อจ้ะ <laughs> ได้เฮ็ดแต่ได้เฮ็ดคลิปเลาแต่บ่ทันได้เห็นตัวจริงเลาเทื่ออยากไปหาเลาอยู่จ้ะอยากไปร่วมเฮ็ดบุญกับเลาอะจ้ะพี่น้องจ๋าเฮ็ดแต่ข่าวเลาเป็นกำลังใจให้เลาแต่ว่าบ่เคยได้ไปพ้อตัวจริงเลาจักเทื่อจ้ะพี่น้องจ๋าก็ได้กำลังใจนะคะอัน เอฟ ซี ลุงพลนะคะที่เขามาให้กำลังใจนะคะก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เขามาให้กำลังใจเนาะจ้ะพอดีขับรถกำลังจะไปเฮ็ดงานก็เลยโอ้ยคิดฮอดพี่น้องคิดฮอดพี่น้องอะจ้ะพี่ๆน้องๆเฮาเนาะเป็นจั่งใดกันเนาะพอดีขับรถอยู่ไสมือเดียวขับอะจ้ะพี่น้องจ้ะมือเดียวมือเดียวขับรถผู้ใดเข้ามาแล้วนอนพอดีอั่นสวัสดีเด้อจ้าผู้ใดเข้ามาน่ะเพราะว่าอั่นอันพี่พรน่ะบ่เห็นนั่นตัวหนังสือ <laughs> มันตัวน้อยมันตัวน้อยมันตัวน้อยมันตาลายอันโทษหลายๆนำจ้ะกล้องมันอยากแกว่งแหน่เพราะว่าพี่พันธุ์เอาตั้งเอาสั่งเอาตั้งใส่หน้ารถนะยามรถแล่นมันมันเป็นเป็นส่ายๆเนาะจ้ะเนาะเอาเฮ็ดจั่งซี้วะเฮ็ดจั่งซี้เอาเนาะซั้นน่ะเดี๋ยวบ่เห็นเด้อจ้ะน่ะ สิพาไปเฮ็ดงานจ้ะมื้อนี้ ไปเฮ็ดงานอีกหม้องหนึ่งอะจ้ะ เฮ็ดงานอีกหม้องใหม่ แต่ว่าก็เฮ็ดอยู่บ้านเจ้าของอยู่จ้ะช่วงนี้ ช่วงนี้อะ โควิดมันระบาดหลายจ้ะที่อยู่อเมริกาก็เลย มันบ่ค่อยได้เปิดเฮ็ดงานเต็มที่ปานใด เรารับลูกค้าเราก็บ่กล้ารับลูกค้าหลายอะจ้ะพี่น้องจ๋า ต้อง อั่น เฮ็ดเทื่อละคนจั่งซี้นะจ้ะ ก็ต้องเว้นไปเป็นชั่วโมงจั่งซี้นะจ้ะ คือบ่รับติดต่อกันบ่ได้อะจ้ะ แบบติดติดกันบ่ได้ต้องเว้นระยะ ช่วงระยะจั่งซี้นะจ้ะ เป็นชั่วโมงหนึ่งจั่งซี้นะแต่ละคน แล้วก็มื้อหนึ่งเราก็เฮ็ดบ่ได้หลาย เพราะว่ามันก็บ่ได้มีเวลาหลายให้จั่งซี้นะจ้ะ ตามระเบียบของเขาอะจ้ะ ก็ ก็เลย ต้องอันนั้นแหน่ช่วงนี้ บ่ อ่า มันก็บ่ค่อย อ่า ลูกค้าหลายคือจั่งแต่ก่อนนะจ้ะ แต่ก่อนที่ก็ยังบ่ทันได้เกิด อ่า โควิดนะจ้ะเนาะ บ่ว่าอยู่ไสเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า โควิดนี่กระทบไปหมดจ้ะ ไปไสต้องใส่หน้า หน้ากากจ้ะ สวมหน้ากาก แต่ว่าพอพี่วันอยู่ในรถพี่วันก็บ่ได้ใส่หน้ากากเนาะ มันก็บ่ใส่หน้ากาก ก็ ยามลงรถก็ได้ใส่หน้ากากนะ สวมหน้ากากไว้จั่งซี้นะจ้ะพี่น้องจ๋า กล้องมันชัดบ่จ้า เป็นจั่งใดน้อ เดี๋ยวพี่พันธุ์ให้เบิ่งบรรยากาศทางนอกรอบนอกจ้ะพี่น้องจ๋า คันฝนตกมื้อนี้ ฝนตกจ้ะ ฝนตก อ่า ช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูใบไม้ผลิอะจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็เริ่มแบบ อ่า ใบไม้ก็จะกำลังเปลี่ยนสี เริ่มเปลี่ยนสีเหลืองแล้วจ้ะ อ่า เบิ่งฝนตกมื้อนี้บ่มีแดดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ฝนตก ฝนตกมื้อนี้แดดบ่มี อืม บรรยากาศข้างทางพี่น้องจ๋า อืม อันนี้ก็ทางไปเฮ็ดงานจ้ะ มันไปเส้นทางหลังเอาจ้ะ รถมันค่อยบ่หลาย ไปเส้นทางหลัง เพราะถ้าไปเส้น เส้นทางใหญ่เส้นทางเมนนั่น มันรถหลายจ้ะ ไฟแดงก็หลาย อันนี้ก็เลยไปทางนอกอะมันก็อยู่ อยู่นอกนอกแหน่จ้ะ แต่ก็บ่นอก ก็เป็นหน้าบ้านคนก็อยู่เต็มแล้วค่ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศรอบนอก ยาม อั่น ยามใบไม้มันใกล้สิ สิร่วงอะจ้ะ มันก็จะออกสีก็งามเลยจ้ะ เป็นสีเหลืองนี่กำลังเริ่มออกเปลี่ยน เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องจ๋า เปลี่ยนสีนะคะ เบิ่งธรรมชาตินะ ธรรมชาติของอเมริกา ธรรมชาติของอเมริกานะจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งค่ะบรรยากาศฝนตกรินเป็นตานอนวันแล้วจ้ะ มื้อนี้มีลูกค้าอยู่ร้านจ้ะเขาอั่น เขานัดลูกค้าเขาอั่นเขาอั่นเขาจองทางออนไลน์มาจ้ะเราก็เลยต้องได้ไปแต่ปกติถ้าบ่มีลูกค้าก็บ่ไปดอกอยู่ร้านก็เฮ็ดอยู่บ้านเจ้าของอะจ้ะ เอามาเฮ็ดอยู่บ้านเดี๋ยวนี้แต่ว่าเฮ็ดอีกอยู่หม้องหนึ่งอะเฮ็ดอยู่ร้าน ยามมีลูกค้าเราค่อยไปจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า อยากกลับไปเมืองไทยจ้ะอ่าแต่ว่าช่วงนี้มันกลับไปก็ยากแหน่มันต้องโดนกักตัวอีกสิบ สิบสี่มื้อแม่นบ่จ้ะเพราะมันบ่ทันได้เปิดเทื่อจั่งซี้นะเราต้องได้ไปกักตัวอีกสิบสี่มื้อแล้วก็เราก็ลาเราก็ไปโดนบ่ได้จั่งซี้นะจ้ะต้องฟ้าวกลับมา งานเราทางพี้ก็จั่งซี้นะมีจั่งซี้ล่ะจ้ะก็ไปอยู่โดนก็บ่ได้ เสียงมันชัดบ่น้อจ้ะได้ยินบ่เสียงอั่นพอดีบ่ได้ใส่ไมโครโฟนอิหยังอะจ้ะ บ่รู้เสียงมันชัดบ่ เบิ่งบรรยากาศรอบนอกพี่น้องจ้ะ บรรยากาศรอบนอก เบิ่งจ้ะอันนี้อันนี้ช่วงไฟแดง ติดไฟแดง มีหา อันนี้เข้าถนนเส้นใหญ่แล้วจ้ะเมื่อกี้เข้าถนนออกมาข้างหลังบ้านเข้าถนนถนนหมู่บ้านนะจ้ะอันนี้ก็เข้ามา ถนนอ่าทาง ทางใหญ่อะจ้ะรถมันก็จะหลายแหน่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มันก็จะหลายแหน่ พามาเที่ยวจ้ะ ขี่รถเล่น <laughs> พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอัน ใบไม้เปลี่ยนสีค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่ ใบไม้เปลี่ยนสี ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะอันอ่านบ่ค่อยเห็นปานใดจ้ะเพราะว่ามันโตน้อยบ่ได้อันอันพอดีขับรถอยู่ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะอันผู้ใดน้อเนี่ยอัน Pink Lifestyle แม่นบ่จ้ะสวัสดีนะคะ อ่าว่าอยู่ที่ไหนว่าซั่น อ่า อยู่อเมริกาจ้าอยู่อเมริกาพอดีกำลังจะขับรถไปเฮ็ดงานล่ะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามา ก็เลยอ่าก็เลยเอาบรรยากาศทางนอกกันอันตามทางอะจ้ะอ่ามาเบิ่งอันฤดูใบไม้มันมันจะผลิใบนะจ้ะใบไม้มันสิหล่นเนาะบ้านเราเอิ้นอ่ามันกำลังเปลี่ยนสีอะจ้ะพี่น้องจ๋ามันกำลังออกเปลี่ยนสีนั่นสีนี้งามงามจ้ะถ้ามันออกหลายกว่านี้มันก็จะงามอยู่จ้ะฝนตกมื้อนี้ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะจ้ากันค่อยขับไปเรื่อยบ่ขับเร็วบ่ได้ขับเร็วอะจ้ะก็ค่อยไปเรื่อยๆอันรถมันบ่หลายปานใดค่ะเพราะว่าช่วงนี้ ช่วงนี้อ่ามันบ่ค่อยอ่าเขาบ่ทันได้เปิดอั่นเฮ็ดงานแบบปกติอะจ้ะคนส่วนมากก็เฮ็ดงานอยู่บ้านกันน่ะจ้ะมันก็เลยอ่ารถก็เลยบ่หลายรถบ่ติดนะจ้ะกำลังสิขับรถไปอั่นไปหม้องเฮ็ดงานอีกหม้องหนึ่งอะจ้ะพอดีมีลูกค้าอั่นจองทางออนไลน์มาจ้ะก็อยู่ห่างจากบ้านประมาณสามสิบนาทีอะจ้ะห่างจากบ้านประมาณสามสิบนาที ก็เลยอั่นบรรยากาศทางนอกเบิ่งดูจ้ะใบไม้บางบางต้นมันเปลี่ยนไปเกือบหมดแล้วมันสีแดงแหน่สีแบบอิหยังเขาอั่นสีหยังสีส้มจั่งซี้น่ะจ้ะแม่นบ่ถ้ามันถ้ามันเปลี่ยนถ้ามันอั่นเปลี่ยนหลายมันก็จะงามจ้ะมันเริ่มเริ่มเริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะทางเส้นนิวยอร์กน่ะจ้ะงามทางเส้นเพนซิลเวเนียนิวยอร์กน่ะโอ๊ยงามข้างทางนี่เป็นสีเหลืองสีส้มอะจ้ะงามแต่ว่าก็บ่ได้ไปจักเทื่อดอกจ้ะมันไกล เลิก อั่น งานหยุดบ่ตรงกันจักเทื่อขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะอ่าที่แวะเข้ามาทักทายกันเนาะจ้ะเนาะบ่ได้ไลฟ์โดนแล้วจ้ะคิดฮอด <laughs> คิดฮอดพี่ๆน้องๆพี่น้องจ๋าบ่ได้ขึ้นไลฟ์โดนแล้วแล้วจ้ะเบิ่งรถบัสเขาอันนี้ก็ประมาณสามสิบนาทีจ้ะจากหม้องเฮ็ดงานเออจากบ้านไปหม้องเฮ็ดงานถ้ากล้องมันสั่นๆก็ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะภาพมันเป็นสั่นๆแหน่เพราะว่าพี่พรขับรถมือหนึ่งจับกล้องเออมันก็จะเป็นสั่นๆแหน่พี่พรว่า เนื่องจากข้างทางเริ่มมาหลายแล้วจ้ะ แถวนี้ก็จะมีโรงเป็นโรงเรียนแหน่จ้ะนี่ก็จะเป็นโรงเรียน โรงเรียนอ่า ประถมบ่ค่ะเขาเอิ้นน่ะ ก็เป็นโรงเรียน มันจะมีกล้องจับความเร็วนำจ้ะพี่น้องจ๋าบ่เกินสี่สิบ บ่บ่เกินสี่สิบห้าอ่า ต่อชั่วโมงจ้ะสิบห้าไมล์นะจ้ะถ้าเราแล่นเกินกว่านี้กล้องมันก็สิถ่ายปั๊บปั๊บลงเลยจ้ะนี่มันมันมีกล้องอยู่จ้ะเห็นบ่เลาะของกล้อง จะมีกล้องจับความเร็วเราอะจ้ะสี่สิบห้าเขาบ่ให้แล่นเกินนี้ค่ะถ้าแล่นเกินนี้ก็โดนปั๊บอะจ้ะใบสั่งมาหาบ้านโลด อันนี้ก็เริ่มจะเข้าไปในเมืองแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เมอริแลนด์น่ะป่ามันหลายจ้ะต้นไม้หลายจ้ะพี่น้องแลนด์น่ะต้นไม้หลายดีหาเห็ดจักเทื่อเป็นป่าเป็นตามีเห็ดเดะจ้ะแต่ว่าบ่กล้าเข้าไปย้านงูย้านงูเพราะว่าป่ามันรกรกแหน่ อันนั้นล่ะจ้าพี่น้องจ๋าเอาบรรยากาศแบบอันทางอเมริกามาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะเบิ่งบรรยากาศทางริมทางทางข้างทางมาให้พี่ๆน้องๆเบิ่งช่วงฤดูใบไม้มันมันผลิใบอะจ้ะพี่น้องจ๋าเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าอ่าเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะสำบายดีกันทุกคนเนาะค่ะเนาะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้าเอามือเฮ็ดสวัสดีบ่ได้ มันกลับรถอยู่จ้าบ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า